สวัสดีครับ ผมต้นนะครับ เจ้าของเพจ Concept Art และ วันนี้จะลองเอางานที่เพิ่งโพสต์ไปของวันนี้ก็คือ งานที่ได้ร่วมสนุกกับทางGatorworld นะครับ ก็คือเป็นจระเข้กับน้อง YhinYhang แมวที่ผมดีไซน์ไว้ ก็วันนี้จะมา ทำเทคนิคของการทำแอนิเมชันแบบ ง่ายๆที่ ใช้โปรแกรม Photoshop ในการทำภาพเคลื่อนไหว นะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเราก็ จะนำเสนอวิธีการทำ ในคลิปนี้ผมจะทำเสนอวิธีการทำภาพ paint ขั้นตอนการ paint งานของงานชิ้นนี้ก่อน เป็นแบบ speed paint นะครับ แล้วก็จะอธิบายในการทำ ภาพเคลื่อนไหว การแบ่งไฟล์ แล้วก็การ render ไฟล์ จนกระทั่งเป็นงานเสร็จสมบูรณ์นะครับ ตรงไหนอาจจะกระตุกกระตักตะกุกตะกักไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้ ยังไม่เคยอัดคลิปแบบเต็มๆ ที่แชร์เทคนิคอะไรแบบจริงจัง ถ้ามีโอกาสอาจจะแชร์เทคนิคดีๆที่ละเอียดกว่านี้ให้ชมนะครับ ก็เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยเรามาชมกันก่อน ในงานชิ้นนี้เนี่ยผมดีไซน์น้องจระเข้กับน้อง YhinYhang ให้ เหมือนกับเป็นนักล่าจระเข้แล้วก็ ด้วยเวลาที่จำกัดว่าเห็นว่ากิจกรรมจะมีเวลาหมดเขตแค่ วันพรุ่งนี้ ก็เลยรีบทำภายใน1วัน ก็จะ animate ในส่วนของการ animate ก็จะ animate แบบง่ายๆ ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเยอะ ก็จะเป็นแค่การกระพริบตา แล้วก็การกระดิก หางกระดิกหูอะไรง่ายๆนะครับ ก็จะแบ่ง part ของตัวชิ้นงานเนี่ยไม่ค่อยเยอะมากเหมือนงานชิ้นก่อน ก็ถือว่าเป็นเทคนิคเบื้องต้นเผื่อใครสนใจเอาไปปรับใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่า ตัวนี้ผมจะทำภาพเคลื่อนไหวของน้อง YhinYhang กับตัวจระเข้ อันนี้ก็จะเป็นการสเก็ตภาพก่อนเบื้องต้น แล้วก็ ว่า pose ที่เราจะทำจะประมาณไหนอะไรยังไง อันนี้ก็เป็นภาพ ที่ผม paint ไว้เบื้องต้นแล้ว แล้วก็จะมาเก็บ detail นะครับ พวกเกล็ดพวก texture อะไรพวกนี้เราก็ จินตนาการจาก reference ที่เราเคยเห็นมาจากในหนังจากใน สารคดี ฉะนั้นแสงเงาบางจุดเนี่ยผมก็อาจจะ make ขึ้นมา ซึ่งอาจจะมีถูกต้องบ้างผิดบ้าง นิดหน่อย อย่างเกล็ดจระเข้ก็จะมี texture นูน แล้วก็ texture ที่เป็นร่องรอยอะไรพวกนี้ เราก็อาจจะใช้สีดำสี เข้ม แล้วก็ ตบด้วยแสงสว่างสีขาวสีเขียวอ่อนอะไรเงี้ยครับ เพื่อให้เกล็ดหรือผิวเขาเนี่ยมีความมันวาว หรือดูเปียกตามสไตล์ของสัตว์เลื้อยคลาน แล้วก็ จนกระทั่งพอเรา paint จนเสร็จปุ๊บแต่ตอนระหว่างที่ผม paint เนี่ยผมก็จะแยกชิ้นส่วนไว้อย่างผมตั้งใจว่าผมอยากจะให้ หูกระดิกผมก็จะแยกชิ้นของ layer หูไว้ ส่วนการแยกไฟล์ที่เพื่อง่ายต่อการ animate ก็เราจะทำภาพไว้2ไฟล์อะครับเป็นแบบว่า หูที่ขยับ หูที่นิ่งกับหูที่ขยับโดยทำการ copy ไฟล์ ออกมาเป็นสองชิ้น เวลาเราจะเซฟไฟล์ก็ ปิดตาหูหนึ่งแล้วก็เปิดตาหูหนึ่งอะไรเงี้ยเพื่อให้ไฟล์มันขยับ เองแต่ละชิ้นงานที่เราจะเอามาขยับเนี่ยเราก็จะเขียนชื่อไว้ในแต่ละ layer ด้วยว่าชิ้นนั้นคือชิ้นส่วนไหน เราก็จะทำการแบบขยับนิดนึงอะไรเงี้ยถ้าเราอยากให้ภาพมันดู smooth ขึ้นเราก็ ใช้การขยับ หรือหมุนอะไรเงี้ยทีละนิดทีละนิด ในการขยับหนึ่งครั้งผมจะ save เป็นหนึ่งภาพ นะครับเรียงไว้ในโฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่ง แต่เวลาเราขยับทีเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กลับไปที่โฟลเดอร์เพื่อ เช็คที่ ไฟล์ภาพที่เรา นำมาเรียงกันไว้ว่าเวลาเรา run แต่ละภาพเนี่ยมันมีความเคลื่อนไหว ต่อเนื่องกันโอเคหรือยังหรือบางครั้งเวลาเราทำงานเนี่ยเราเผลอที่ ไม่ได้ขยับบางชิ้นแล้ว เรา save เป็นภาพใหม่ขึ้นมาพอเราไปเรียงดูเราก็จะเห็น จุดบกพร่องว่า เอ๊ะภาพตรงนี้ทำไมจุดนี้มันนิ่งมันไม่เคลื่อนไหวมันก็อาจจะทำให้งานมัน ดูไม่ค่อยต่อเนื่องเราก็จะได้กลับมาแก้ก่อน จริงๆลักษณะการทำงาน animate บน Photoshop มันมีวิธีที่ง่ายและเร็วกว่านี้นะครับซึ่งอันนั้นผมยังไม่เคยทดลองทำก็เป็นวิธีแบบ manual บ้านๆเลยก็จะแบบ เสียเวลาหน่อยแต่ว่ามันก็จะได้ความชัวร์ ใครมีเทคนิคที่ดีแล้วก็เร็วกว่านี้ก็ลองไป มาแชร์กันได้นะครับมาแนะนำกันได้ เบื้องต้นก็จะประมาณนี้เราก็อย่างงานชิ้นนี้ผมทำไว้ประมาณ30ภาพก็คือ30เฟรมนะครับ ซึ่งมันเป็นการ animate ที่ไม่ได้เยอะมากเป็นภาพวน loop ฉะนั้น เราก็จะแบบ ขยับแค่ตาขยับแค่ หูอะไรแค่เนี้ย ไม่ได้ animate อะไรเยอะมากฉะนั้น การแบ่งไฟล์มันก็จะไม่ซับซ้อนมากเท่าไหร่ แต่จุดที่ผมมาใส่เป็นลูกเล่นในงานนี้ก็คือการกระพริบตาของจระเข้ซึ่ง ปกติสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยเวลากระพริบตาเขาก็จะมีม่านตาของเขาประมาณ2ชั้นนะครับ เราก็จะสังเกตว่าจระเข้เวลากระพริบตามันก็ จะมีม่านตาปิดจากด้านข้างเข้ามาอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีเปลือกตาค่อยๆปิดลงมาฉะนั้นเนี่ยการแบ่งเฟรมของการกระพริบตาจระเข้เราก็จะแบ่งเฟรมการกระพริบไว้สัก 3-4 เฟรมอะไรเงี้ย ซึ่งแต่ละเฟรมเราก็จะระบุว่ากระพริบตาหมายเลข1 2 3ซึ่งแต่ละ การเคลื่อนไหวของการกระพริบตามันก็จะมีการ ปิดของม่านตาที่ แตกต่างกัน มันก็จะทำให้เวลาเรา มารันภาพดูก็จะเห็นความคล้ายของการกระพริบตาของจระเข้อะไรเงี้ย โอเค พอเราทำภาพจนครบ เราก็จะเอาภาพเนี่ย มาทำการ เรียงกัน บนไฟล์งาน ก็คือเราก็จะเปิดไทม์ไลน์นะครับซึ่งถ้าใน Photoshop เราไปที่ ตัว Windows นะครับแล้วมันก็จะมีคำสั่งคำว่า Timeline ถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าต่างที่มันเป็นแถบยาวๆแล้วเราก็ไปกดตรง คำว่า create timeline นะครับมันก็จะขึ้นเป็นเฟรม เวลาเราจะเอาภาพมาเรียงเนี่ยเราก็คือ ภาพที่หนึ่งก็คือเป็นภาพที่หนึ่งที่เราเปิดไว้แล้วก็มันก็จะขึ้นเป็นรูปที่หนึ่ง ส่วน เวลาเราจะ รันรูปที่สองเนี่ย เราก็มากด ตรงเพิ่ม layer นะครับ เสร็จแล้วก็ไป Copy รูปที่สองที่เราเซฟไว้ในอีกโฟลเดอร์หนึ่งเนี่ย มาวางทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับ จนมันครบอย่างอันเนี้ยผมทำไว้30ภาพผมก็จะเรียงไฟล์งานไว้ประมาณ30เฟรม ระหว่างที่เรียงไปเราก็ ดูความแตกต่างว่ามันมีภาพไหนซ้ำกันไหมอะไรเงี้ย ถ้ามันมีซ้ำแปลว่าเราเรียงภาพผิดแล้ว เราต้องกลับไปแก้ใหม่ จริงๆมันมีวิธีที่เร็วกว่านี้นะครับ แต่อันนี้ ผมเอาวิธีบ้านๆมาให้ดูก่อน เผื่อจะได้ทำแบบเข้าใจง่ายๆ อันนี้ผมก็จะไล่เมื่อเซฟภาพเสร็จแล้วเราก็จะปิดทีละภาพไปแล้วก็เอามาวางในไทม์ไลน์จนครบ โอเค พอเราวาง ไทม์ไลน์จนครบแล้ว เราก็ลอง run ดูครับว่าลองเล่นกด play ดูว่า การกด play เนี่ยให้เราลองตั้งค่าการกดเป็นการเล่นเนี่ยเป็น forever ดูนะครับ มันจะได้วน loop ว่า ภาพที่เราเรียงกันแล้วเนี่ยมัน animate ดูแล้ว smooth ไหมมันติดขัดตรงไหน มีตรงไหนที่แบบชะงักไป เราจะได้กลับมาแก้ไขก่อน เมื่อเรา animate เสร็จแล้วเราก็ใส่เสียงใส่อะไรเงี้ย ผมก็จะใช้ไฟล์เสียงที่ผมได้มี save ไว้ในเครื่องครับมาวาง ในไทม์ไลน์ของ Photoshop หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นการ เล่น การตัดต่อวิดีโอแบบ เป็นเหมือน ชาร์ตเลยครับ สามารถปรับหดเวลาหรืออะไรเงี้ยของตัว ไฟล์เสียงไฟล์ภาพได้ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการเมื่อเราตัดเราเอาเสียงเอาภาพมาเรียบเรียงจนครบแล้ว เราก็จะทำการ render วิธี render ของไฟล์งาน Photoshop นะครับ เราก็ จะไปที่ ไฟล์แล้วก็เลือก Export แล้วก็ไปที่ Render to Video นะครับ แล้วก็ตั้งค่าตั้งชื่อไฟล์ให้เรียบร้อย กำหนดตำแหน่งของไฟล์ที่เราจะเซฟว่าจะเซฟไว้ที่ไหน โอเค พอเราเซฟ กำหนดตำแหน่งแล้วก็ มีเช็คขนาดให้เรียบร้อยนะครับ อย่างขนาดของไฟล์งานผมเนี่ย ตั้งไว้ที่ 2,300 กับ 2,350 เวลาเรา render วิดีโอเราก็ต้องให้ขนาดของวิดีโอเท่ากับขนาดของไฟล์งานเราด้วยจะได้ไม่เหลือขอบ นะครับ ต้องเช็คให้ดีก่อน กด render ได้เลยครับ ใช้เวลาสักพักหนึ่งถ้าไฟล์ใหญ่มากนะครับ โอเคเรียบร้อย ต่อไปเราก็ไปเปิดดู ไฟล์งานที่เราเซฟไว้ว่ามันเป็นวิดีโอแล้วมันเป็นยังไงบ้าง โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม นี้จะเป็นตัวไฟล์วิดีโอที่ผม render จาก Photoshop ทำการ ตัดต่อใส่เสียงใส่ เอฟเฟกต์อะไรเรียบร้อยแล้ว จริงๆมันวิธีการ animate นะครับ แล้วก็การ render ไฟล์ในโปรแกรมอื่นๆก็จะมีพวก After Effects มี Blender พวกนี้อาจจะ smooth กว่าการใช้ Photoshop เพราะว่าด้วยเครื่องมือแล้วก็การ ใส่เอฟเฟกต์อะไร แล้วก็การทำ between ระหว่างเฟรมมันค่อนข้างละเอียดกว่าคำนวณด้วยคอมพิวเตอร์ ฉะนั้นความ smooth ของการเคลื่อนไหวในแต่ละชิ้นงานเนี่ยมันจะค่อนข้างดีกว่า แต่ใน Photoshop ก็ถือว่าเป็น โปรแกรมเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่จะหัดเริ่มการทำ animate แบบง่ายๆ ก็ลองอันนี้ดู แต่ถ้าใครอยากทำให้มัน advance ก็สามารถทำได้ครับ แต่อาจจะต้อง ใช้เฟรมที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ละเอียดมากกว่านี้อีกหน่อย ในการทำภาพเพื่อให้ภาพดู smooth ขึ้น สิ่งสำคัญคือการแยก layer ให้ครบ แล้วก็ ถ้าเราอยากจะขยับชิ้นส่วนไหนก็คือแยกชิ้นส่วนของ part นั้นให้ค่อนข้างละเอียดหน่อย นะครับ ต้องจำตำแหน่งของการเคลื่อนไหวของแต่ละภาพให้ดีว่า มันต่อเนื่องกันไม่กระโดดข้ามไปข้ามมา โอเคนี้ก็จะเป็นเทคนิคคร่าวๆ เบื้องต้นในการทำภาพ animate ด้วย Photoshop นะครับ แล้วก็ render เป็นไฟล์ MP4 ก็คือวิดีโอ เอาไว้ใช้งานได้ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ใครมีข้อความอะไรสนใจหรืออยากสอบถามก็ ล <coughs> องส่งคอมเมนต์ หรือแชร์เทคนิคดีๆ ที่ เพื่อนๆอาจจะ ได้ประโยชน์แล้วก็มี เทคนิคในการทำงานให้มันง่ายขึ้นกว่านี้ก็ลองแชร์มา ฟังกันได้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ ใครสนใจน้องเข้น้อยกับ YhinYhang ก็เข้าไปดูใน OpenSea ได้นะครับ น้องยังอยู่นะ ขอบคุณมากครับ